สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่รถลุงไปไหนนี่ ใช่เหรอ อ้าว โอ้ย นึกว่ารถลุงแต่เป็นลุงจิมขับนะคะ ลุงจิมขับออกมาจอดไม่มีที่จอดเหรอ อะไรวะ
เจ้าหนิงมาขอพี่ฮอปไปเด้อขนมเนี่ย้
โอ โอ้โห ของฝาก ของฝาก ของฝากมาแล้ว
ขนมมาฝากนะคะ FC
อือหือ เดินทางมาจากจำปาดงบ่นี่
เราก็จะให้กาแฟ
เหรอ
กับพี่ตีนะคะ
เด
ครับ
ครูเอาอย่างมาฝากนะคะ
เอาขนมมาแลกกาแฟเพิ่นครับ
นี่นะคะให้พี่ตี
อือหื อ
กาแฟไปลองทานดู
กาแฟ TP Coffee
ใช่ค่ะ
ค่ะ เห็นเมื่อคืนในไลฟ์นะคะ
โอ้ยดูคนถือก็น่าจะอร่อยแล้วเนาะดูหุ่นนะคะนี่โอ้โหสุดยอ้ดเลย
โอ
ค่ะ
สุดยอดเลย
ทั้งหล่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
ถือกาแฟไปแล้วโหสุดยอด
นะคะ
อือหือ
เลย
นะคะ
เยี่ยม
จะลองดื่มดูครับถ้าอร่อยก็จะสั่ง
ค่
อืมอร่อยแน่
ใช่ไหม
อร่อยแน่
ะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
ดีครับดีครับ
นะคะ ช่องจันหอม Channel นะคะ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณ
โอ้นะคะอยู่ในรถนะคะ
มาส่งยา
พี่ตี
ยายลอง
ใจรองเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเจอ
อ๋อ
เพิ่นบ่นเวียนหัววิงเวียน
อ๋อ อ๋อมาหายายลอง
อ๋อ
ส่งยาเพิ่น
ส่งยา
ส่งยา เมื่อคืนนี้บ่
ไม่บอกยาเลยนะ
บ่อ๋อ
เดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
ส่งยาโดบยาโดบ
อะไรโห
กลับไปบ้านตาถาไม่นอน
โห
เห็นเมื่อย
ส่งยาอันนั้น
ไอ้ซ้อยกันเบิร์กเดี๋ยวว่า
โอ้
จัดชุดโดบไปก่อนเนาะ
รู้แล้วนะคะ
ว้
ถ้าจะเป็นกาแฟ
ตาถา
าว
ไฟนะคะ
ไม่นอนตอนเย็นเลย
กาแฟไฟใช่ไหม
เจ้านะ
อันนี้ไม่ใช่กาแฟไฟครับ TP Coffee
ไม่ที่เอามาฝากสหายลอง
ไม่ งดครับงดช่วงนี้งด
งด
TP Coffee อันนี้
อืม
ถ้าผิดนะคะ
นะ ให้พี่ตีเอา
ยาดมยาหมอง
เข็มขัดสั้นนะคะยาดมยามองนะคะ
แล้วยายเป็น
แบน
ค่ะ
ซี
ค่ะ
แล้วเจอยายแล้วใช่ไหม
200เจอแล้ว
ยายเป็นไง
กาแฟไฟยายลองงดนะคะ
งดช่วงนี้งดร่างกาย
งดนะคะ
ร่างกาย
อ่อนเพลียนะ
ร่างกายอ่อน
ตอนนี้เราก็เดิน ไปดูนะคะ ส่วนฝ่าย YouTube นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูป้าจำลองนะคะ เขาบอกว่าป้าจำลองเข้าไปอยู่ใน นู่นนะคะ อยู่ที่ โกดังนะคะ อยู่ที่ไอ ศาลาใหญ่นะคะ ยังไม่มาเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูป้ารองนะคะ ยาย เห็นอันเกอเพื่อนหรือยังเพื่อนเอาอะไรมาให้เอายามาให้บ่ ได้ข่าวว่าเพื่อนเอายามาให้ยาย
ไม่ใช่เพื่อนน้องชาย
น้องชายบ่อ๋อ เหรอ
ยาดม
ยาดมเห็นว่าอ่ะมาแวะยายเอายามาให้ยาย เอายาอะไรล่ะ เอายาอะไรอ๋อยาดม เป็นอะไรหนัก เจอมันจะ วูบบ่ มันเหนื่อยบ่ อ๋อนั่นเลย เห็นว่าเอ้า FC ตอนค่อยขึ้นไลฟ์อยู่ FC บอกว่าเอายายร้องไห้ เอาก็เห็นยายนั่งอยู่ด้วยกันอยู่เมื่อเช้านี้ ไปไหนแล้วล่ะ ไม่รู้ว่ายายไปไหนแล้วยายไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ไหนแล้ว ก็เลยตามหายายเลยตามมาดู พอดีเห็นครูตีบอก เอา ยา
ยาดม
ดมเหรออ๋อมาให้ยาย
ยาดมยากินสารพัดยานวด
โอ้โห <laughs> ทั้งยานวด
ยาแก้ปวดหัวพารา
โอ้
มาให้สาวปานก็กินไป2 เม็ดปวดหัวอากาศเปลี่ยน
อืมมันหนาวหนาวร้อนร้อนๆเนาะมันหนาวแล้วเนาะ
อืม
อากาศก็เลยเปลี่ยน
แล้วก็มาให้หมดทุกอันแหละ
เดี๋ยว เลยตามมาดูยาย อ่านึกว่าเดี๋ยวไอ้กลับไปบ้านนี้จะให้ลุงถาสั่งโลง
อืมสั่งแล้วโลงนะสั่งไว้แล้ว
<laughs> สั่งไว้แล้ว
อืม
โอ้ย
สั่งไว้เลย
เออสั่งว่า
จะได้ไม่ต้องเดือดร้อน คนที่เขา
เออ
มาเดือดร้อน
เออสั่งว่า <laughs> สั่งโลงไว้มันก็คลำคำแคะแหละยายเพื่อเคยเฮ็ด
อันนั้นแหละมันจะได้ไม่ต้องตายไม่รู้เรื่อง
โอ
อืม้
เหรอ
อืม
ถ้าสั่งโลงไว้นี่จะเป็นเคล็ดลับไม่ต้องตาย
แม่
เออ ดีเนาะใครพาว่าเด้ข่อยบ่กล้าสั่งดอกข่อย
สั่งแขกโอ้ยก็สั่งแขก
หุย สร้างว้าเจ้า
เขียนชื่อลงไปเลยเออ
คิด เออบุยไม่เป็นแล้วข่อยไม่กล้าแล้วคำว่าโลงข่อยก็กลัวแล้ว
ไม่กลัวกลัวทำไมก็เราไม่ได้ตายจริง
เออ เออใช่อยู่ <laughs> ใครจะเคยเออ
ยายนี่แหละเคยสั่งไว้อะสั่งไว้เลย
โอ้ อืมสุดยอดนะคะ
สั่งไว้แล้วก็รอวันไม่เห็นลงมาจะเกลือ
เออ
ก็ไม่ได้จ่าย
<laughs> เด็ดเดี่ยวมากนะคะเออ
เด็ดเดียวได้ยาย
ใช่ยายเด็ดเดี่ยวมากนะคะไม่มีใครที่จะไปสั่งโลงไว้เผื่อแบบนี้นะ
สั่งแล้วเรียบร้อยตาทายังร้องไห้
คนแรกเลยในกกอก ตาถาร้องไห้เลย
อืม
เออก็ร้องสิจริงๆแหละแกก็รักอยู่เนาะแกก็รักของแกเป็นห่วงเกิดยายเป็นอะไรไปนี่แกโอ้โหใช่เลยล่ะ ความรู้สึก
ไม่มีใครดูแลแล้ว
เออแกจะทำยังไงแกจะอยู่ยังไงไม่มีใครดูแลจริงๆอืม เห็นวันนั้นไปกับพี่ติวอยู่
อืดคอ
เออ
ป้าเอาไปส่งพี่ติ๋ว
โอ้
ติ๋วกับลพบุรี
มากี่วัน
มาวันเดียวนอนคืนเดียว
โอ้ เหรอโอ้ยก็เห็น
เขามีงาน
ถ่ายเห็นไลฟ์อยู่ว่าจะไปออกไปหากลับไปแล้วพี่ไปดูโอ้ย กลับไปแล้ว
เขาก็มานอนที่พักบ้านพี่แดง
อ๋อนอนที่บ้านพี่แดงนี่เหรอ
อืม
อืมไม่ได้นอนบ้านยาย
พี่ติ๋วนะนอนบ้านยายแล้วเพื่อนเขานอนบ้านพี่แดง
อ๋อเขามาสองคน
มาสาม
โอ้ มาสามเลยอืมยายได้ไปส่ง เอายายรองนะคะ แปลกกว่าเพื่อนเลย ไปสั่งโลงไว้ค่อยก็นึกกลัวแล้วไม่กล้าแล้ว คนแรกในกกอกเลยที่ไม่กลัวตายใช่ไหมยาย
อืม
อืม
ไม่กลัวหรอกความตายกลัวแต่ความเจ็บ
โอ้ เออ คนอื่นเขากลัวความตายเด้อ เจ็บก็กลัวตายก็กลัวความกลัวนะ
จะกลัวได้ไงก็เรามันจะตายแล้วอ่ะ
เออแต่ใช่แต่เราก็กลัวนี่แหละ
เราจะรู้เรื่องไหมว่าเราจะตายวันไหน
เออ
ความตายเนี่ยมันคือฝันไปเลยนะเขาบอก
เออก็เขาบอกว่าถ้าตายไปแล้วก็สบายไปเลยบ่
อืม
เออก็ไม่รู้ล่ะ
ก็สบายไปเลยแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไร
อืมแต่ทำไมถึงคนกลัวนะกลัวหนาเนาะ
อืม
กลัวจริงๆถ้าพูดเรื่องนี้เศร้าไปเลยนะยายเอ้ย
บอก
เออเศร้าเลยไม่อยากจะพูดเลย
ไม่เศร้าไรยายนะรู้สึกว่ายายนะถ้ารู้ว่าตัวเองตายยายก็จะแต่งตัวสวยๆเอาเพชรออกมาใส่เอาทองออกมาใส่แล้วก็
โอ้โห
ทรัพย์สินมรดกอยู่ในตู้ให้เขาไปประมูลเลย
โอ้ ต้องแต่งตัวสวยๆรัก
ไม่ยกให้ลูกเอามาประมูลเลยกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าไม่ยกให้
อ๋อ
แล้วก็เรือก็ทำบุญให้ยายไปจบ
อ๋อสั่งไว้แบบนี้
สั่งเลย
สั่งตาถาแล้ว ตาถาถึงกับร้องไห้เลย
จะสั่ง
โอ้ยอยากจะดูเด้เนาะอยากจะดูตอนที่ตาถารู้สึกยังไง <laughs> โอ้ อ่า
เพราะยายไม่ให้ลูกเพราะลูกไม่เคยให้ยาย
อ๋อ แล้วลูกเนี่ยไม่ได้เสียใจเท่าตาถาเลยเนาะ
ไม่ได้เคยสั่งเลยลูก ไม่เคยพูดให้ฟังเลยลูกไม่รู้เลยว่ายายไปลงไปแรง
อ๋อ อ๋อ
อืม
มีแต่ตาถาคนเดียวที่รู้โอ้โห
อืม
ยอดนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะค่ะมา ดูป้าลองนะคะว่าป้าลองไม่กลัวตายนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ